มาที่คำถามถัดมานะคะคำถามนี้ส่งตรงมาจากทาง Facebook ค่ะ ผมมีปัญหาเรื่องลูกอัณฑะโตหนึ่งข้าง
อืม
ครับ
เพราะว่าถูกแฟนเตะค่ะจากการหยอกล้อเล่นกันตอนนี้ลูกอัณฑะข้างหนึ่งโต
โอ้โห
ครับ
แล้วก็ไม่ยุบลงอีกเลยจะเป็นอันตรายอะไรไหมครับ
อืม
คำถามนี้ตอบยากนะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ประวัติว่าโดนมาตอนไหน
อืม
ค่ะ
แล้วมาบวมหลังจากโดนทันทีไหมเอาเป็นว่าอันดับหนึ่งที่พบบ่อยก็คือเป็นถุงน้ำ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เราเรียกว่า hydrocele ปกติลูกอัณฑะเราเนี่ยมันจะมีถุงบางๆหุ้มอยู่
ค่ะ
ถุงนี้มันก็จะสร้างน้ำวันละนิดแล้วมันก็ดูดซึมวันละนิดเท่าๆกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันสร้างน้ำเท่าเดิมแต่ไอทางกลับทางท่อน้ำเหลืองมันโดนบล็อกอยู่ตรงแถวนี้
ครับ
ค่ะ
นะฮะเช่นเคยไปผ่าไส้เลื่อนแล้วไปโดนพวกท่อน้ำเหลือง
อืม
น้ำมันสร้างเท่าเดิมแต่มันกลับไม่ได้
ค่ะ
ออกน้อย
มันก็สะสมทุกวันทุกวันมันก็กลายเป็นถุงน้ำขึ้นมานะ
อ๋อ อืม
อ๋อ
ฮะอันนี้ก็เป็นอันที่พบบ่อยวิธีตรวจง่ายๆดับไฟในห้องให้หมดเลย
ค่ะ
เอาไฟฉายมาส่องดู
ค่ะ
ถ้าเห็นมันเรืองแสงนะเป็นน้ำแน่อันที่สองนะฮะเขาเรียกว่า trans illumination test ก็คือเป็นมะเร็งของอัณฑะก้อนโตจากมะเร็งอัณฑะแล้วก้อนจะแข็งไม่ค่อยเจ็บปกติมะเร็งอัณฑะค่อนข้างโตเร็วไม่ได้พบบ่อยนะไม่ต้องกังวลมากนะฮะอีกอันนึงก็คือ
ครับ
การโตจากการบวมของตัว ถุงเก็บน้ำอสุจิ
ครับ
คืออัณฑะอยู่ด้านหน้าเนี่ยด้านหลังมันจะมีถุงเก็บน้ำอสุจิอยู่
ค่ะ
ครับ
พวกนี้จะบวมเวลาติดเชื้อแบคทีเรียบวมถึงบางทีเท่ากับลูกอัณฑะเลยนะแต่พอคำตรวจร่างกายปั๊บก็รู้แล้วเจ็บแล้วก็มักจะมีไข้ต่ำๆถ้าเกิดจากการโดนเตะนะฮะ
ค่ะ
แล้วอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยลูกอัณฑะเนี่ยมันจะมี เนื้อเยื่อหนาๆเหนียวๆขาวๆเขาเรียกว่าตูนิก้าอัลบูจิเนียหุ้มรอบอยู่
ค่ะ
ถ้าเกิดมันแตกและฉีกขาดเนี่ยเลือดจะออกมา
ค่ะ
อืม
แล้วเนื้อเยื่อที่รอบๆอัณฑะมันไม่เหมือนเนื้อเยื่อแถวนี้นะ
ครับ
อืม
ที่อื่นพอเลือดออกพอมันตึงมันก็หยุดแล้ว
ค่ะ
แต่ถุงอัณฑะมันสามารถยืดได้
โอ
ฮะ
จากส้มบางมดมันกลายเป็นส้มโอเลยนะ
้
อือหือ
ส้มโอเลยเหรอคะ
แล้วเลือดหยุดเองยาก
ค่ะ
เพราะเนื่องจากถุงอัณฑะมันยืดได้เยอะมันก็ไม่มีอะไรไปกดให้เลือดหยุด
อ๋อ
เพราะนั้นเลือดจะหยุดยากถ้าเกิดจากการฉีกขาดของลูกอัณฑะ
ค่ะ
ผมว่าวินิจฉัยได้แน่นอน
อันนี้เขาไม่ได้พูดถึงเลยไม่น่าใช่
ด้วยตัวเอง คงไม่น่าใช่ครับ
ค่ะค่ะ
สิ่งที่ควรทำก็คือไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางใช่ไหมคุณหมอ
ครับ
รักคืออะไร